ขุดกบไปแล้วพี่น้องมือที่สองเด้อมือที่สองอันนี้พี่น้อง รอบค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวฮ้อนแดด คันแดดปัดฮ้อนบัดลมปัดหนาวจังว่าจังใดเนาะแต่ว่าช่วงนี้พอฤดูหนาวได้หนาวแต่ปีใหม่ พบปะกับสองวอไซอีกแล้วพี่น้องฮู้แรกของตอนค่ำๆอีกแล้วนี่นะ เป็นยังไงเธอ ตอนนี้เมียก็เจ็บปากเว้าบ่ค่อยได้ปานใด มีแต่หายเอาในใจ
ผัวตี
<coughs> ฮะ โหตีโพตีบ่ พ่ออยู่ บอก เอฟ ซี มันว่าเป็นจังได
กระปู
กระปูมาได้เอาถุงมือมา บ่ บ่เอาถุงมือมา
จกไหม จกไหม
โลกระปูนะ
กระปูยังมีกบ
เอ้าเจออีกแล้วพี่น้อง
จกไหม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแม่ เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ
จก้ ไป
เมียมาเด้อ เมียมาแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง ใส่เลยเฮ้ยเบิ่ง จับกล้องไม่ ตั้งกล้องไปนี่ หูเลิกกันนั่นได้พี่น้องเอ้ย ดินตอนนี้มันยัง
แล้วก็มันอยู่น้ำกระปูไป
ดินซุ่มตอนนี้ดินยังซุ่มแล้วมันก็เลิก ช่วงนี้พอยังพอขุดได้หน้าดินยังเปียก
เด้อ
ให้เลยมึงก่อนเด้อ เห็นแต่กระปูหันแล้ว
ได้เลย ได้ กระปูจังไหนนี่
เฮ้ยพี่น้อง
มันวนยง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 จริง
มันบ่เห็นที่กล่องมันมืด โอ้
จับ
ย เรียบร้อย มัน พี่น้องก็สิว่า นี่จับยิงขึ้นด้วย <coughs> มานมานมานมาแบบ มาในระบบที่ว่าเป็นชุดนอนเลย
ตัวใหญ่อยู่ มันอยู่ตามหูกระปูเด้อ
มาในระบบชุดนอนเลยเด้อพี่น้องตื่นมาท่านอาบน้ำน้ำบ่อาบช่วงนี้เพราะว่ามันหนาวหนาวเนาะประหยัดน้ำ
อาบแห้ง
ส่วนมากก็คือว่าแล้วมันก็อยู่ปนกับกระปูเลยพี่น้อง อยู่กลกับอีปูกบยามนี้นะ
กระปูป้าไว้บ่เอากระปูเอาอันนี้ลงมา
กระปูบ่เอาพี่น้องเอาแต่กบปาดมานี่แหละพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งมื้อนี้ เมียเจ็บปาก กรีดบ่ได้กรีดเมื่อวานนี้เพราะว่าเจ็บปาก ได้อีกแล้วเพิ่นว่าได้อีกแล้ว ซ้ำกันนะบ่เฮ้ย
ตัวน้อยตัว
บ่ได้ซ่อนบ่
บ่
บ่อยู่ดอกแข็งมัน ขุดอันนี้ฮู้นี่เหรอ
นี่
เออ ใส่แล้วเบิ่งดู
มันหูมันเข้า ปากเท้า
ตัวที่สองพี่น้อง เออตัวน้อย ตัวน้อยหลุดหลุดหลุดลงไป อืม
เนี่ยใส่เลยไหม
กระแยงนี่พี่น้อง กระแยงหลาย ดอกงามกระดอก
งูเก่งไม่ลอยเป็นกระปู
อ้าวกระปูตัวเมียอีก
อ่ะ
เอาแล้วแหละกระปูตัวเมียค่ะ
แทบเลย มัน
เออ
ตัวแม่
อีปูพี่น้องอีปู คืออยู่บ่จักน้องฮูบุรวยอยู่เด้ <coughs> คันสิอยู่กับตัวน้อยพี่น้องคันสิอยู่เด้เครียดบ่จักสิปุดออกมา
เลิกเว้ย
เลิกได้ฮูแบบนี้นะ สุดละ หากว่าเลิก ผิด
กระปู
กระปูเหรอ แม่มันอยู่ลุมกระปูบ่จัก
กระปู
ลุมอยู่อยู่ลุมอีปูเอาโลดคันมันเข้าขึ้นมาได้นะ อ้าย เธอ มันสิบ่ปุดออกบ่เฮ้ย
ปวดขา
พี่น้องมันมันแดดมันก็เลยกล้องส่องบ่ถึงแต่ว่าพ่อแล้วเห็นบ่น่ะเด้
เห็น
มันเห็นอยู่เฮ้ย บ่เห็นเนาะ ของมันแดดเห็นเนาะ อันนี้น่ะนิดนึงนิดนึงจงไหมจงไหม อ้าย
จนน้อยมันสิปวด
<laughs> มันปุดออกนี่เว้ย
ลุกก็ได้
จกจกจกเลยเฮ้ย อ้ายฮูนี่นะถือว่า โชคดีเลยฮูนี่นะ พูดเข้าไปน้อยเดียวก็เทิงกบนะ
แต่ว่ากบน่ะมันอยู่บ่เลิกคันอันใดเลิกๆแล้วบ่แม่นโลดเอาเอามาของ
อืม
สามตัวแล้ว
สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว
เอาเข้ามืออีแม่พอดี
<coughs> ตัวละสิบบาทพี่น้อง หูนี่สิอยู่บ่ ได้สามแต้ม
สุดพอแฮง
สุดแล้ว
เอาใหม่ไหมก็
ไอ้แง่แง่แง่มึงดู
หยิบแล้ว
อืมสุดเลยกี้กี้เมื่อกี้เห็นพี่น้อง มันได้พอเขียด จับออกมามาลุนมือ อ๋อ
ตัวใหญ่นะ
เขียดนะ เขียดยามนี้มันได้พี่น้องปิ้งมันยามนี้ ยามนี้กบเขียดกินก็แซ่บยามนี้พอกิน ทันยามเขาใส่เบ็ดก็พอซ้ำนึงทันแล้วเกี่ยวข้าวมาแล้วมันมัน ปิ้งกับมันจดจวดพวกนี้แหละหูหน่อยๆเท่านี้แหล้วนี่ทันที่อยู่ก็เขียด <coughs> ขามาฟังพี่ นั่น จะว่าเขียดอยู่บ่เจ้าเคย กำหูผู้คอยปงเงินของไว้นั่นแหละ เกี่ยงดี หึคือเห็นเนื้อมันจะกินสุดละ ถ้าแม่นเอากบอยู่ก็พอดีนะเมื่อกี้เนี่ยขุดมันทั้งวัน พ่อตัวที่สามนั่นแหล้วมันบ่เลิกพี่น้อง ตัวตัวแรกก็บ่เลิกปานใด กบบ่ได้คอยอยู่เลิกปานใด เข้าไปโควิด ก็โตแล้วมันก็อยู่ ถือว่าน้อยนักนะจังสิอยู่ฮู้เลิกนะกบ อืม ลองแซมเปิลมึงเด้อฮู้นี่
เป็นตาบ่อยู่
ฮะ
เอาอยู่
เป็นตาจะได้เบิ่งปากมันเนาะ สี เกี้ยงเกี้ยงเกี้ยงอ้าวบัดจะเอิกบาดนี่ <coughs> คือว่าบ่ได้กินไข่นาวสุดละ เอ้าจะเอิกแล้วพี่น้อง สุด
บ่อยู่ข่อยเอา
ก็ขุด ลงไปแป๊บเดียวออกแล้วเขียน อ้าวอ้าว
เอาในแม่ตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้
อ้าวโห
ยี่บุจักอยู่ห้องเองเออกันนะ
หายเฮาแล้วบัดนี้พี่น้อง
เออเออเออน่ะ
ก็น้ำก็กินก็มันบ่เซาดอกเนาะพี่น้อง
อืม
อ่อนแต่ผักกะแยงพี่น้องแล้วจะเอิกบ่เซาซ้ำ เอาอยู่แอดๆอยู่โฮ้ย เฮ็ดได้ โอ้ย หมดบ่เฮ้ย มันเข้าไปอยู่ในหันบ่จักหมดกะ
โอ้ยคันหมดอยู่ปานนี้ล่ะมันยังมีแต่
เออจะเอิกแล้วพี่น้องเอ้ยแอดๆอยู่ นั่นว่าเนาะหมดอยู่ก็ มันก็อยู่เกี่ยงลอยๆบ่เครียดอีกแล้วนี่นะ รอโลดไล่โลด หึ โอ้หูใหญ่อยู่เด้บัดนี้ ซึบๆอยู่
สุด
ผิดหวังตามๆกัน ใส่หม้อย
ดินก็แข็งก็ฟูกก็เรือ
ดินก็บางหม่องก็แข็งแน่บางหม่องก็ซุ่มแน่ถ้า ให้หน้าผมมันรองรับน้ำต่ำกว่าหมู่มันก็สิอ่อนนุ่ม หัวจะเอิกซ้ำบัดนี้พี่น้อง
เห็นไอ้เทิดเว้ย
หึ
ให้ได้เพิ่มมาเถิดจักตัว
จักสองตัวเนาะ สุดสุดแล้ว ดังอัน ตึกๆแล้ว หักสิมีเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เฮาสิเฮาสิไปหาเบิ่งเท่าไห้ผู้เฮาอัน ผู้มันถือตัวใหญ่ผู้เฮาใส่เบ็ดนะพี่น้อง ตัวใหญ่อีหลี
แล้วก็อย่าไปเบิ่งช่อง
ไห้นี้ อะไรจังหวะน่ะ ตัวใหญ่อีหลีได้พี่น้องว่างใส่เบ็ด เรียบร้อยเชียว เบิ่งก่อนสิรอริมนี่ก่อน ริมริมนี่ก่อนเนาะ เอาได้ทั้งของได้ทั้งกระตา ตามาใส่ขวดน้ำ แล้วขุดตลอดได้ทีนี้จะหน่อย โอ้นี่เธอ อ่าเบิ่งหูนี่เฮ้ยป้าทุนหูนำสอดเลยยังนี่นะ โอ้ มันมันหูนำสอดหรือหูกบหู กบเขาอะ แม่สามตัวนี่ก็นักเติบละ มันหูนำสอดหรือหูอิหยังกระดอกกระเดี่ยนี่นะ
โอ้เสียงคักแท้วะ
หูนี่ป้าจนสี คันแม่นเขียดก็เขียดหม่นเขาแล้วนี่นะ ขุดดักไว้หรอ
เด็ก
ชุดละ
ตื่นแล้วเบิดแล้วโหย โอ้ย
มันก็มันเข้าไปเล่นซื่อๆแล้วแต่ว่าเฮาเบิ่งนี่อาจสิเป็นหูน้ำสอดบ่จัก กบบ่เข้าเล่นบุญบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นสิบ กบเข้าพรรษา
อืม
สุดสุดอีกแล้ว
หมด
อ่า ขุดเขียดบ่ได้ก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย โธ่หูเลิกได้หูนี่
เลิกยังได้ตัน
หึอยู่บ่เฮ้ย หลังกุดๆอยู่